สวัสดีครับ ผมโนนุชิตจาก KinKaew9Shop วันนี้ก็จะมารีวิว Hw37 Smart Watch Smart Watch รุ่นใหม่นะครับ จาก Wearfit Pro นะ ตัวนี้จะเป็นนะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ รูปอะไรครับ เลข 7 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเทียบของซีรีส์7เนาะไม่ใช่ซีรีส์7นะ จะเป็นรุ่นเทียบของซีรีส์7นะครับ แล้วก็จะมีอะไรใหม่นั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวกล่องของ Smartwatch Hw37 เนี่ยจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ วันนี้ผมได้นำสีชมพูมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ แล้วก็มีชื่อว่า WearFit WearFit ก็คือตัวนี้เป็นแอปของเขานะครับ WearFit Pro สัญลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเจ้าตัว WearFit Pro นะครับดียังไงนะครับ WearFit Pro เนี่ยสามารถ customize หน้าปัดที่แอปเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ตัวกล่อง Made in China แน่นอนละ Made in China นะครับด้านหลังมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวกล่องโมเดลเป็น Hw37 นะครับ แบตเตอรี่ type ซิลิโคนแบตเตอรี่ type ตัวนี้ซิลิโคนจะเป็นแบตเตอรี่แบบใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เวลาชาร์จจะไม่ร้อนนะ แล้วก็แบตอึดขึ้นนิดนึงนะครับ charging 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ capacity 200 มิลลิแอมป์ตัวนี้แบตแค่ 200 มิลลิแอมป์นะ แต่ว่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย แบตแค่ 200 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ 3-5 วัน ผมใช้เนี่ยได้ 5 วันเลยนะครับบลูทูธเป็น 5.2 บลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแอป WearFit Pro นะครับ แล้วก็ Bluetooth Support ตั้งแต่ Android 5.0 ไปจนถึง iOS 10.0 พัดก็คือ 10.0 ขึ้นไปนะครับสายซิลิโคนแล้วก็ตัวสแกนแอปนะครับ ในกล่องมีประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ แกะกล่องนิดนึงเชอะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีนะครับตัวกล่องนะ ตัวนี้เป็นตัว packaging เก็บกล่องนะครับ มีวิธีใส่สายให้ด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนนะใส่สายไม่เป็นนะครับ มาดูตรงนี้นะมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะใส่สายยังไงนะครับ จริงๆ เปิดของขึ้นมาเขาก็จะมีวิธีใส่นะ สไลด์เข้าด้านข้างนะครับ แล้วก็เวลาสไลด์ออกก็สไลด์ออกด้านข้างเหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็แถบตรงนี้นะครับ แล้วก็สอดสายเข้าไปแบบนี้คือมีวิธีบอกนะครับตัวนี้เป็น WearFit ในกล่องมีอะไรเดี๋ยวผมให้ดูนะชึบตัวนี้นาฬิกากับสายไม่มีอะไรนะครับเปิดเจอเข้ามาก็จะเป็นคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนะอ่านกันบ้างไหมนะครับ นี่ตัวนี้สายชาร์จ สายชาร์จแบบนี้นะสายชาร์จก็คือสายชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบ แม่เหล็กนะครับวิธีชาร์จง่ายมากๆด้านนี้เสียบ USB ทั่วไปนะครับแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ไม่เกิน 1.5 แอมป์นะครับพวก 2 แอมป์เนี่ยไม่แนะนำนะครับใช้ชาร์จได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าใช้ยาวๆเนี่ยไม่แนะนำเพราะจะทำให้แบตเสื่อมเร็วเนาะแล้วก็เวลาชาร์จนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะ เวลาชาร์จง่ายมากๆแปะเข้าไปอย่างนี้นะครับอ้าวไม่ติดเกิดอะไรขึ้นอ้าว ไม่ติด <laughs> ไม่ติดอย่างนี้ก็คือผิดด้านนะครับก็คือสลับด้านให้ถูกแค่นั้นเองนะครับบางคนตกใจนะนี่ ปึ๊บดูดแรงมากๆเลยนะครับเรียบร้อยนี่ก็คือชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบชาร์จให้ดูนะครับว่าขึ้นหน้าตาเป็นยังไงนะ เวลาชาร์จนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้นะครับตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วนะ ถ้ายังไม่เต็มเขาก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเป็นไฟวิ่งนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาใส่สายกันดีกว่า ถอดสาย เวลาถอดสายชาร์จเนี่ยตัวนี้จะติดอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเป็นปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อน ขออนุญาตเก็บกล่องสักครู่ ขอเก็บกล่องวางไว้สวยๆหน่อยโชว์กล่องนิดนึง คู่มือวางไว้นิดนึง โอเค ทีนี้เวลาสายนะครับให้เพื่อนๆใส่สายก็อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับสายดำสายสั้นเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะด้านบนก็คือมีปุ่มเป็นประยมนะครับสไลด์เข้าไปอย่างนี้ ง่ายมากๆนะครับ สไลด์เข้ามาเลยเขาก็จะคือไม่มีที่ล็อกสายนะข้างหลังอะแต่ว่ามันไม่ได้หลวมนะครับมันแน่นดีนะครับ สไลด์มา ชึบ แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเสร็จแล้วนะครับวิธีใส่ตรงนี้ก็คือไม่ยากนะครับ กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็สอด แบบนี้ใส่ข้อมือของเรา ก็จะ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ติดแล้วนะเพื่อนๆเรามาดูวัสดุภายนอกกันดีกว่านะครับวัสดุภายนอกเนี่ยตัวเนี้ยจอเนี่ยเป็นขนาด 1.77 นิ้วนะครับก็คือจอเนี่ยเพื่อนๆสังเกตว่าเกือบเต็มขอบจอนะครับแต่ว่าจะมีด้านล่างหนาๆนิดนึงอันนี้ก็คือปกตินะเขาก็จะไม่ได้เต็ม 100% นะครับตัวนี้สามารถเปิด Always on Display ได้ก็คือเปิดให้จอติดตลอดได้นะครับอันนี้เป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับเปิดให้จอติดตลอดได้ปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยกดได้จริงหมุนได้จริงนี่ หมุนอย่างนี้ กดได้จริงนะ กด2ครั้ง กด2ครั้งเปลี่ยนเมนูนี่เปลี่ยนอย่างนี้ ลื่นๆเลยนะครับสังเกตว่าลื่นๆเลย เปลี่ยนเมนูกดอย่างนี้ปุ่มโฮมก็เหมือนกันนะครับทำได้ฟังก์ชันเดียวกันครับกด2ครั้งก็เปลี่ยนเหมือนกันพูดง่ายๆเลยว่า2ปุ่มเนี้ยทำงานเหมือนกันนะครับ มีมาให้2ปุ่มแต่ว่าทำงานเหมือนกันนะแสดงว่าตัดปุ่มใดปุ่มหนึ่งไปก็ได้นะ แต่ว่าเขาก็ทำมาให้สวยๆนะครับให้เหมือน Apple Watch เนาะ ทีนี้เรามาดูข้างหลังกันดีกว่า body วัสดุนะครับเพื่อนๆดู นี่สวยมากๆเลยนะวัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับก็จะมีแถบแดงๆตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็นรูไมค์นะเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเล็กๆเนี่ยเป็นรูไมค์นะครับกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นรูลำโพงนะครับตัวนี้รูลำโพงจะมีรูเดียวนะครับรุ่นก่อนๆหน้านี้จะมี2รูนะครับตัวนี้รูเดียวนี่คือเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ โหมดต่างๆสายซิลิโคนต่างๆแข็งแรงทนทานนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างหลังกันนะครับเซ็นเซอร์นะครับเพื่อนเห็นเซ็นเซอร์ไหมโอ้สวยมากๆเลยนะครับ นี่เงาเงาแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับวัดการเต้นของหัวใจวัด heart rate วัดอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนี่เวลาเราใส่เข้าไปนะ เซ็นเซอร์เขาจะทำงานร่วมกันนะครับ บางคนนะถอดออกมาวัดพี่ทำไมมันขึ้นนะครับถ้าถอดออกมาวัดเนี่ยถ้ามันสะท้อนเลเซอร์อะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับแต่ว่าการที่จะทำให้วัดได้แม่นยำเนี่ยก็ควรใส่ที่ข้อมือของเรานะครับมาดูหน้าจอกันต่อนะครับจอเป็นจอ IPS ขนาด 1.77 นิ้วซึ่งจอเนี่ยสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ผมจะเปลี่ยนหน้าปัดให้ดูนะวิธีเปลี่ยนหน้าปัดง่ายมากๆก็เพียงแค่หมุนนะครับเอามีกี่อันเดี๋ยวมีกี่อันมานับด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 18นะครับมี18อันแต่ว่าสามารถ customize หน้าปัดเนี่ยเพิ่มได้อีก1อันก็คือเราไปเลือกในแอปนะครับหรือว่าเราจะไปเอารูปตัวเองเนี่ยขึ้นหน้าจอก็ได้นะอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ขนาด 44 มิลลิเมตรมีขนาดเดียวนะครับ 40 ไม่มีนะตัวนี้ถ้าใครอยากได้อันเล็กเนี่ยต้องไปซื้อรุ่นอื่นนะครับอาจจะเป็น Hw12 นะที่มีขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ มีเมนูการใช้งานต่างๆไม่ยากนะครับเหมือนกับตัวรุ่นพี่ก็คือรุ่น Hw22 Plus เลยนะครับนี่ผมจะทำให้ดูนะครับเลื่อนหน้าปัดลงมาข้างล่างตัวนี้นะครับก็จะมีบลูทูธนะครับพวกนี้เป็นแอปจีนเนาะเนี่ยต่างๆ location อะไรต่างๆเนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้นะเราได้ใช้ตัวบลูทูธนะครับตัวนี้ก็คือเปิดให้ใช้งาน Watch Call นะครับปิดไว้ก็จะไม่สามารถโทรได้นะครับตัวนี้แล้วก็ Setting ก็ทั่วไปนะครับตัวนี้มีเมนูไทยแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวผมตั้งเมนูไทยเพื่อนๆดู เรียบร้อยนะครับเป็นเมนูไทยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกนะครับเป็นตัวล็อกหน้าจอนะครับล็อกเนี่ยกดค้างไว้3วินาทีนะถ้าเราทำอะไรตอนนี้จอจะล็อกนะกดไว้3วินาทีเนี่ยจอก็จะปลดล็อกนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับนี่ปลดล็อกละนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ปลดล็อกตัวนี้คือเปิดการเขาเรียกว่าห้ามรบกวนก็คือถ้าเปิดตรงนี้ก็จะไม่มีเสียงไม่สั่นไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ always on display นะเปิดให้ดูแล้วนะครับก็คือทำให้จอเนี่ยติดตลอดเวลา เลื่อนจากซ้ายมาก็จะมีคีย์ลัดเดี๋ยวผมกดให้ดูนะถ้าเรากดเมนูอะไรทิ้งไว้สักนิดนึงเขาถึงจะมีคีย์ลัดเพิ่มมาให้นะครับ นี่นะครับแถบเมนูต่างๆที่เป็นคีย์ลัดก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปได้นะ กดไปออกกำลังกายกดไปตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะครับปัดมาทางจากซ้ายมาขวาเนี่ยก็คือออกนะครับปัดจากขวามาซ้ายเป็นอะไรวัดการเต้นของหัวใจนะครับอันนี้ข้อมูลต่างๆนะครับเลื่อนขึ้นนะครับก็จะมีข้อมูลก้าวเดินนับแคลอรี่อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้มีวัดระยะทางให้ด้วยนะ สภาพอากาศต้องซิงก์กับมือถือก่อนนะครับถึงจะขึ้นนะ บวกเพิ่มได้อีกนะครับหน้าปัดควบคุมเพลง SPO2 ฝึกสมาธิต่างๆนะครับอยู่ในนี้QR Code ว่ากันไปนะ เลื่อนจากล่างขึ้นบนก็เป็นข้อความนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ เขาเรียกว่าเชื่อมต่อมือถือนะครับข้อความเนี่ยก็จะยังไม่ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ให้ดูนะครับ เรามาดูหน้าปัดเมนูต่างๆนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าจอเนี่ยค่อนข้างดำนะ เวลาที่เราแบบเอียงเห็นไหม ดำสนิทเลยนะครับเมนูเนี่ยสวยมากเพื่อนๆจอเนี่ยสวยจริงๆนะครับเป็นจอ IPS สวยๆอย่างนี้เลย คือผม อันนี้ไม่ได้เฟกนะมันเป็นวิดีโอนะ <laughs> คือผมไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้ตกแต่งภาพแต่อย่างใดนะครับภาพวิดีโอนี่จากสีจริงเพื่อนๆจะได้รับสินค้าสวยๆแบบนี้เลยนะ บางคนบอกว่าพี่ขอรูปจริงหน่อยนะโอ้จะเอาจริงแค่ไหน <laughs> นะครับคือผมถ่ายจากสินค้าจริงกันนะตัวเนี้ยนะครับเพื่อนๆสินค้าจริงรับประกัน1ปีเต็มพูดได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีปัญหาสามารถปรึกษาได้ตลอดเรามีทีมงานนะครับแอดมินคอยตอบทุกคำถามนะครับหากใครนะครับสั่งซื้อจากสินค้าจากร้านของเราเนี่ยเราก็จะให้คำปรึกษาเพื่อนๆตลอดเกี่ยวกับการใช้งานการดูแลหลังการขายอะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้ หมดแล้วนะครับอย่างอื่นก็เหมือนกับรุ่นพี่เกือบทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่อัปเกรดมาผมก็ได้อธิบายไปหมดแล้วเนาะ หรือจะจบเพียงเท่านี้ <laughs> ยังก่อนดีกว่านะครับเรามาพูดถึงฟังก์ชันในการทำงานต่างๆนะครับตัวนี้พลิกข้อมือติดอัตโนมัตินะเพื่อนๆแบบว่า บางคนแบบซีเรียสเรื่องพลิกข้อมือติดอัตโนมัติไหมติดอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกังวลรุ่นหลังๆเนี่ย CPU เขาเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้ CPU เป็น MediaTek รุ่นใหม่ทำให้เวลาที่แบบประมวลผลในการเซ็นเซอร์ในการวัดการเขาเรียกว่าการพลิกข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะติดเร็วขึ้นนะ แล้วก็แต่ว่าถ้าแกว่งๆเงี้ยไม่ติดนะ ถ้าสั่นๆเขย่าเขย่าอย่างนี้ไม่ติดครับต้องแบบพลิกอย่างนี้นะครับเบาๆเป็นจังหวะนะครับเขาถึงจะรู้ถ้าแกว่งๆสั่นๆเขาก็คิดว่าเราเดินเราวิ่งเราอะไรนะครับเขาก็จะไม่ติดนะครับ ต่อมานะครับวัดการเต้นของหัวใจวัดการเต้นของหัวใจวัดการนอนได้หมด นี่วัดการเต้นของหัวใจนะครับอันนี้วัดความดันโลหิตนะครับมีมาให้นะครับแต่ต้องใส่วัดนะครับคือผมรีวิวอยู่ผมไม่สะดวกใส่ข้อมือในการรีวิวนะเพื่อนๆลองไปใส่วัดกันเองนะครับ โหมดออกกำลังกายต่างๆมีมาให้นะครับ มีทั้ง โหมดที่เป็นกลางแจ้งแล้วก็โหมดที่เป็นในร่มนะครับ วิ่งเดินปั่นจักรยานวิดพื้นแล้วก็ weight training นะอะไรต่างๆ มีให้หมดเลยนะ ใครต้องการใช้งานนะครับ มีการออกกำลังกายเนี่ยให้ครบๆเลย ฟังก์ชันต่อมานะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นคุณสมบัติใหม่นะ ที่เป็นแบบอัตราการหัวใจน้ำตาลในเลือดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าต้อง sync ในแอปนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะวัดได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับ แต่ว่ามีมาให้นะ แต่ยังไม่ได้ test ว่าทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ ที่ในประเทศไทยเนี่ยทำได้จริงไหมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นการเปิด เวลาให้หน้าจอแสดงผลนะครับ เราจะปรับกี่วินาทีอะไรก็เลือกเอานะครับ ตัวนี้ห้ามรบกวนนะ อย่างที่ผมกดเข้าไปในเมนูลัดก็จะมีแบบนี้นะครับ มี smart ห้ามรบกวน smart ก็คือเป็นการตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ smart ห้ามรบกวนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะประมาณ8โมงเช้าถึง4ทุ่มอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าห้ามรบกวนไปเลยเนี่ยนะครับ เราก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ นี่ ว่าจะเอากี่โมงถึงกี่โมงนะ แต่ผมยังไม่ตั้งนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ควบคุมเพลง ควบคุมกล้องนะครับ มีมาให้วัดออกซิเจนในเลือดมีมาให้นะครับ อะไรอีกล่ะ การโทรมีมาให้นะ แต่ต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้อีกทีหนึ่งนะ ควบคุมเพลงนะครับ เปิดเพลงให้ดังผ่านนาฬิกาก็ได้นะ ควบคุมผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับ วัดการนอนเนี่ยวัดการนอนนะครับ มีข้อมูลมีหลับลึกหลับตื้นมีโชว์นะครับ ใครใส่นอนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ มีให้นะครับ Stop Watch มีมาให้นับถอยหลังตั้งเวลาจะเอากี่นาที กี่ชั่วโมง กี่วินาที ให้แจ้งเตือนได้หมดนะครับ อันนี้คืนค่าโรงงานนะ เรายังไม่คืนนะครับ ปรับตั้งเสียงนะครับ เสียงเอาเร่งสุดเลยนะครับ เอาดังสุด การสั่นเปิดสั่นไหมนะครับ อันนี้ฝึกสมาธินะครับ ฝึกการหายใจ อันนี้ Data ข้อมูลในการออกกำลังกาย การบริโภคอะไรต่างๆ หมดแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว Hw37 Smart Watch เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่อัปเกรดเขาเรียกว่าอัปเกรดเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะครับ แต่ว่าจุดสังเกตก็คือเขายังเป็นใช้ที่เป็นสายชาร์จแบบแม่เหล็กแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งรุ่นพี่เขาเนี่ย Hw37 เนี่ยนะครับ Hw22Plus นะครับ จะเป็นที่ชาร์จแบบไร้สายแล้วนะครับ อันนี้คือมาเทียบให้เพื่อนๆดูนะสีชมพูเหมือนกันนะ ตัวนี้ชาร์จไร้สายนะครับ ตัว 22 plus แล้วก็ตัว 37 เนี่ยเป็นการชาร์จแบบมีขั้วนะ สังเกตว่าด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะตำแหน่งเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัว 37 เนี่ยเหมือนอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับในตัว 22 Plus เนี่ยผมก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งนะครับ มีก็สกปรกนิดหน่อย สังเกตที่รูลำโพงนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จาก 2 อันเป็น 1 อันนะครับ แต่จริงๆ เสียงก็ออกรูเดียวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเขาเซาะร่องไว้ 2 รูเฉยๆนะครับ ตัวนี้ ประมาณนั้นนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วก็ประมาณนี้นะครับ จุดสังเกตมีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ที่แตกต่างกันแล้วก็เป็นอะไรที่อยู่ภายในเนาะส่วนฟังก์ชันการใช้งานหน้าปัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรียกได้ว่าคล้ายกันนะครับ แต่เจ้าตัว Hw37 เนี่ยจะเป็นหน้าปัดที่เป็นภาพเคลื่อนไหวออกมาเนี่ยเยอะกว่านะครับนี่เวลาเขาจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็สวยดีนะครับนี่ แบบนี้นะครับ หน้าปัดนี้ใน 22 plus ก็มีนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นไงครับมึนเลยเดียว สวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้นะครับหมุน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 กันไป <laughs> ผมมาเปลี่ยนหน้าปัดเปลี่ยนสีเพื่อนๆดูดีกว่า ความเก๋ของเขาคือที่หน้าปัดนี่แหละครับที่อัปเกรดมาหลักๆนะครับ ตัวหน้าปัดหน้าจอนะ เดดพู ประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือจะเหมือน Apple Watch Series 7 มากขึ้นนะครับนี่หน้าปัดนี้สวยนะครับเรียบๆ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะเรียบๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าปัดที่เป็นภาพเคลื่อนไหวซะเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับเป็นหน้าปัดทั่วไปของ Apple Watch เลย นี่บอกแคลอรี่บอกอะไรต่างๆในนี้เลยนะครับ ค่อยๆเลื่อนหน้าปัดให้เพื่อนๆดูนะ แมวก็น่ารักนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวหน้าปัดสามารถเอารูปตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นภาพพื้นหลังได้นะครับเป็นภาพหน้าจอได้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำ insert มาให้ดูเนาะแล้วก็นะครับการโทรอะไรทำได้เหมือนกันแต่ยังไม่รองรับการโทรไลน์โทรเฟซนะครับสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกที่เป็นการโทรปกติได้นะครับตัวนี้ หากเพื่อนๆนะครับสนใจ Smartwatch Hw37 รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับทางร้านของเรานะครับก็มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับหากใครสนใจสามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่านะครับกดเข้าไปในข้างล่างนะครับใน ลิงก์ร้านลิงก์แฟนเพจลิงก์ LINE แอดลิงก์อะไรนะครับเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆลองกดเข้าไปสักช่องทางหนึ่งเรามีแอดมินคอยตอบคำถามเพื่อนๆตลอดนะครับทีนี้ ผมขอฝากไว้สักนิดนึงนะครับพอดีแบบว่าคือเราเจอ ร้านอื่นเนาะที่เอารูปถ่ายของเรานะครับนี่ขอบ่นนิดนึงนำรูปถ่ายของเรานะครับไปส่งให้ ลูกค้านะครับดู โดยที่คือแบบบางครั้งแล้วก็ส่งสินค้าไม่ตรงปกนะครับไม่เหมือนที่ส่งให้ลูกค้าดูเราขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าร้านเรามีKinKaew9Shop ชื่อเดียวนะครับอยู่ในหลายแพลตฟอร์ม LINE@ แฟนเพจนะครับ TikTok หรืออะไรเนี่ยเราใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับทีนี้บางท่านนะครับ ส่งมาบอกว่าเนี่ยรูปจากที่ร้านนะเนี่ยซื้อจากที่ร้านแต่เข้าไปดูแล้วไม่ใช่แฟนเพจของเรานะครับเราก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเพราะมีแฟนเพจ ทางร้านอื่นเนี่ยชอบนำรูปของเราเนี่ย ไปส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็ขอฝากเตือนเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับบางครั้งได้สินค้าไม่ตรงปกมาโวยวายกับผมนะผมก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe นะครับให้เราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับหากใครสนใจก็พิมพ์คำถามข้างล่างได้เลยครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีแอดมินมาคอยตอบนะครับอาจจะไม่ตอบเร็วเท่าแฟนเพจหรือว่า LINE แอดนะแต่ว่าจะมีคอยตอบตลอดนะครับอาจจะช้านิดนึงนะของ YouTube นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกสมาร์ทวอทช์ที่เหมาะกับตัวเองนะครับวันนี้ผมโนรุชิตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำสรุปการใช้งานอีกสักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับรุ่นพี่เขานะครับที่เป็นรุ่น Hw22Plus ตัวนี้นะครับนี่ ว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกัน วันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
When you look at me like that, you know what it does to me. Keep moving like you mean it. Girl, let that body talk to me, yeah. Hips don't lie with your eyes on me.